สวัสดีครับพี่
นี่มึงอีกแล้วมึงมีปัญหาอีกแล้วเนี่ยฮะเอาดิ
ผมมีปัญหาให้พี่ช่วยอีกแล้วอ่ะ
อ่า
รถผมร้อนมาก ขนาดฟิล์มเข้มมากนะ ยังช่วยอะไรไม่ได้เลย
อ่า
ร้อนมากๆ พี่มีตัวช่วยผมไหม
มีดิน้องนี่เอาความเชื่อผิดๆมาใช่ไหมว่าติดฟิล์มเข้มมันต้องเย็น
อ้าวไม่จริงเหรอ
มาดูวันนี้พี่มีตัวอย่างให้ดูว่าฟิล์มเข้มไม่ได้ช่วยให้มันเย็นนะแต่มันอยู่ที่คุณภาพฟิล์มมาดูวันนี้พี่มีอยู่อันเนี้ยพี่จำลองนะว่าเป็นฟิล์มเข้มเห็นไหมประมาณกับรถน้องเลยเห็นไหม
ครับ
เดี๋ยวน้องลองดูอันนี้พี่จำลองก็เป็นแสงอาทิตย์นะลองกดดูนะ อ่า
พี่อุ้ยร้อนอ่ะ
เป็นไงอันนี้เข้มไหมอันนี้เข้มไหมอ่ะลองดู
ร้อน เข้มอันนี้ประมาณเท่าไหร่พี่แปดสิบป่ะ
ประมาณแปดสิบใช่อ่ะ
แปดสิบต้องต้องเย็นนะ
ใช่อ่ะน้องลองกดดู
เฮ้ย
อ่ะ
ร้อนอ่ะ
ร้อนใช่ไหม
ไหนผมผมไม่เชื่อไหน
ร้อนอ่ะ
มันยังร้อนใช่ไหมพี่บอกแล้วฟิล์มเข้มไม่ได้ช่วยนี่มาดูของพี่เอาแบบใสเลยนะแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์พอ
เฮ้ย เฮ้ยผมว่าร้อนเหมือนกันแหละโอ้โห
เดี๋ยวลองดูลองดูอ่ะ ลองกดสองมือน้องจะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ยผมค้างได้นานเลยนะเย็นเลยอ่ะ
นาน นานเลยแต่ข้างนู้นน้องก็ยังค้างอยู่นะ
เฮ้ยไม่ได้ร้อนแล้วอ่ะ
เออมันร้อนเห็นปะล่ะ
เฮ้ยอันนี้มายากลไหมเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงมันใสด้วยเห็นปะ
ใส่ใส่
อ่ะปล่อยได้แล้วพอแล้วน้องเห็นปะเห็นไหมนี่มันใสนะนี่มันยังช่วยกันความร้อนได้ดีเพราะว่าฟิล์มที่มีคุณภาพสูงนะครับมันจะสามารถกันความร้อนได้ดีและสะท้อนความร้อนได้ดีกว่าอันนี้ ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้เป็นของ สาม อาร์ ดับเบิลยู นะครับของที่ร้านเองนะครับตัวนี้เป็น อาร์ วัน เป็นฟ้าใสรับประกันแปดปีเลยทีเดียว
อย่างนี้ใครแบบรถสปอร์ตสปอร์ตชอบโชว์อะไรนะ
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างโอ้โหกระบะซิ่งนี่ต้องเอาแล้วต้องโชว์แล้วแล้วก็ไม่ร้อนด้วยไม่ต้องห่วงเลยเห็นไหมน้องอ่ะเหมาะเลยเนี่ย
แนวเนี่ย อืม โอ้โหอยากได้เลยอ่ะ
ขับ All New ด้วยใช่ไหมเราอ่ะ หนึ่งจุดเก้า
ใช่แล้วใช่ครับโอ้โห
ต้องใส่อย่างนี้เลยจะใส่เข้มๆทำไมต้องโชว์ดิวะโอเคเมื่อกี้น้องสงสัยใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเย็นกว่าเดี๋ยวพี่จะมาวัดให้ดูเลยนะโดยเครื่องวัดฟิล์มนะครับนี่อ่ะมาดูอันนี้คือตัววัดฟิล์มนะเราเสียบเข้าไป
ใช่ครับ
อ่ะ ตัวด้านซ้ายนะคือค่าแสงส่องผ่านนะครับ ห้าจุดแปด เพราะว่าฟิล์มมันเข้มมากนะแสงส่องผ่านได้แล้วก็ ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะแต่ว่า ไอ อาร์ คือค่าสะท้อนความร้อนครับแค่หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองเห็นไหม
อ๋องี้คือน้อยคือไม่มี
ใช่คือมันสะท้อนความร้อนได้น้อยไงน้องมันเลยร้อนเดี๋ยวเรามาวัดสีใสดูนะ
สุเทพสีใส
อ่าแฮ่ดูเรามาวัดสีใสดูปึ๊บ เห็นไหม ค่าแสงส่องผ่านคือเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเป็นแบบฟิล์มใสเนาะ ยู วี ก็เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ่าสะท้อนความร้อนเห็นไหมน้อง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือหือ
มันเย็นกว่าตูนเยอะมากขนาดเป็นฟิล์มใสเห็นไหม
ยอด
ละทิ้งความเชื่อผิดๆนี้ไปนะครับน้อง
ครับผม
อ่าจัดไปเลยไหม
จัดเลยแต่เดี๋ยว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 
อ่ะอะไร
แพงไหมเนี่ย
ไม่แพงไม่ต้องห่วงเลยตอนนี้พี่จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับฟิล์ม อาร์ วัน นะครับแบบใสหรือว่าเป็นฟิล์มหลายเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ราคาเดียวกันหมดเลยครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทรอบคันนะครับรวมรอบฟิล์มเก่าแล้วเนาะจัดไป
แต่อย่างนี้ถ้าผมอยากติดบานหน้าบานเดียวเท่าไหร่
บานหน้าจัดโปรอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นน้องลุยเลย
ลุยเลยไป
ไป